สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Termglue CRYPTO นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตกราฟตัวต่างๆกันเหมือนเดิมเนาะก็โอเคเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับมากันที่ตัวแรกนะครับเป็นตัว Bitcoin ครับทางตัว Bitcoin นะปัจจุบันตรงเนี้ยเรามองแบบง่ายๆเลยครับก็คือยังอยู่ใน pattern ที่เรียกว่า Rising Wedge นะครับซึ่งก็ เป็น pattern นึงเนี่ยที่ค่อนข้างถ้ามองตาม pattern นะครับเรียกได้ว่าเป็น pattern ที่ไม่ค่อยจะ ดีสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากโดยปกติเนี่ย pattern เนี่ยพอทำปุ๊บ break trend high ลงมา trend line ลงมานะครับก็จะมีการดิ่งของราคาพอสมควรนะสำหรับทางตัว Bitcoin ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะหลุด trend line หรือเปล่าถ้าหลุดลงมาเนี่ยก็มีโอกาสสูงนะครับที่มันจะดิ่งลงมาก่อนนะสำหรับทางตัว BTC แต่ถ้าสมมุติมันสามารถเบรกขึ้นไปได้เนี่ยเราก็ถือว่าเป็นการทำลาย pattern นี้นะครับมันเกิดขึ้นได้แต่ว่าหลักๆก็เนี่ยการมองลงไว้ก่อนเนี่ยก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับสำหรับ Bitcoin นะช่วงนี้นะ ดูทาง RSI นิดนึงครับ RSI เนี่ยก็ถือว่าทรงๆตัวนะครับไม่ได้แบบจะขึ้นจะลงอะไรตรงนี้ Time Frame Day ล่ะครับ Time Frame Day เนี่ยก็ถือว่าขึ้นมา เยอะแล้วแหละครับแต่ยังไม่ถึงโซน Overbought นะครับแต่ถ้าเราดูจากรอบที่แล้วเนี่ยขึ้นมา เนี่ยรอบเนี้ย ขึ้นปุ๊บปุ๊บไม่ถึงก็ร่วงลงมาได้เหมือนกันนะครับทางนี้ก็ต้อง รอดูแล้วกันว่าทางตัว Bitcoin เนี่ยจะเป็นยังไงมองว่าถ้าจะมองลงไว้ก่อนก็ไม่เสียหายอะไรนะครับเนี่ย ถัดมาเนี่ยตรงนี้ 26,000 ตรงนี้ก็มีเส้น EMA 100 Time Frame A ดักไว้อีกนะครับก็ต้อง พิจารณาแล้วก็รับความเสี่ยงกันให้ดีนะครับและถ้าเรามาดูใน trend line ใหญ่ๆของทางตัว Bitcoin เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ามันมีเส้น trend line ใหญ่ที่คอยกดอยู่นะครับประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้นะครับเส้น trend line มันเนี่ยซึ่งก็ต้องรอดูนะครับถือว่าใกล้จะชนมากๆแล้วเช่นเดียวกันตรงนี้ก็ถือว่า ราคา trend line มันเนี่ยถ้าไปชนเนี่ยอาจจะอยู่สักโซนแถวๆ 26,500 26,000 โซนนั้นนะครับก็เป็นโซนหนึ่งที่ผมมองว่าค่อนข้างจะสำคัญมากๆถ้าสามารถทะลุขึ้นไปได้นะครับ ก็อาจจะเป็นการกลับตัวในภาพรวมใหญ่ๆแล้วก็เป็นได้เนาะสำหรับทางตัว BTC ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับทางตัว Bitcoin เดี๋ยวไปดูของราคาไทยสักนิดนึงนะครับว่าโซนอยู่ประมาณไหน BTC ไทยบาทปั๊บ เคลียร์ ตีเส้น trend line นะครับปั๊บลงมา ปึ๊บนะครับก็จะเห็นได้ว่าโซนเนี่ยแนวต้านมันเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับประมาณ ถ้าเราดูอิงจากกราฟไทยนะครับก็จะเป็นโซนแถวๆนี้ประมาณราคากี่บาท ประมาณโซน 900,000 กว่าบาทนะครับประมาณ 930,000 บาทถึงประมาณ 900,000 บาทตรงนั้นนะครับก็จะเป็นโซนแนวต้านเนี่ยที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะสำคัญและถ้าสามารถทะลุไปได้เนี่ยก็เป็นการ มองดีมองขึ้นได้เหมือนกันเลยนะครับสำหรับทางตัว BTC ก็ประมาณนี้นะ ก็ตัวต่อมาครับทาง Ethereum ครับ Ethereum เนี่ยก็มี trend line ใหญ่กดอยู่เช่นเดียวกันนะครับ แต่ก็ถือว่ายังอีกพอสมควรครับกว่ามันจะขึ้นมา test ได้เนี่ยยังมีแนวต้านตรงนี้อีกนะครับโซน EMA 200 ประมาณ 2,133 เหรียญ ก็ยังไม่ได้ขึ้นมานะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อแล้วกันตอนเนี้ย ก็เริ่มมีการย่อตัวให้เราเห็นกันแล้วนะครับ มองว่าเนี่ยถ้าหลุดโซน 1,855 ดอลลาร์ลงไปนะครับ น่าจะเป็นการพักตัวย่อลงก่อนได้ในระดับหนึ่งนะสำหรับทางตัว Ethereum แต่ถ้าสมมติไม่หลุดตรงเนี้ยก็ถือว่าอาจจะมีการ sideway ออกข้างไม่ก็เด้งต่อก็ได้เลยนะครับ ดู RSI ที่1 RSI เนี่ยถ้าเรามองนะครับถือว่ายังมีพื้นที่ให้ลงได้อีก อาจจะมีการปรับตัวลงได้อีกนะสำหรับทางตัวนี้ ทางนี้squeeze ก็เริ่มแดงแล้วนะครับสำหรับ time frame 4 ชั่วโมงตรงนี้ก็ แล้วแต่จะพิจารณากันเนาะสำหรับตรงนี้แล้วก็ time frame day เนี่ยก็ถือว่า RSI overbought ได้แล้วนะครับ ขึ้นมาค่อนข้างจะสูงละ อีกไม่นานแน่ๆนะครับ ก็จะแบบ ต้องย่อก่อนเนาะสำหรับทางตัว Ethereum ถ้าไม่หลุดตรงนี้ก็มองว่าเนี่ยแนวถัดไปประมาณ 2,133 แถวๆโซนนี้นะครับ ประมาณ 70,000 80,000 บาทแถวๆนั้นครับผม แต่ถ้าสมมติหลุดลงมาเนี่ย ก็เราดูแล้วกันว่าจะลงแรงขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาหาแนวรับกันเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับทางตัว Ethereum ตัวต่อมาครับทาง Luna Sea ครับ Luna Sea เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ Luna Sea ถือว่าไม่ได้มีอะไรนะครับ อาจจะเป็นการ sideway รอข่าวก็เป็นได้เนาะสำหรับตอนนี้พวก 1.2 burn การ Active แล้วก็จะมี Stake on Chain อีกในอีกไม่ช้านี้แล้วด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบ ถ้ามองภาพรวมก็เหมือนจะมีแต่ข่าวดีนะสำหรับช่วงนี้ก็ต้องรอดูแล้วกันครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปก็อย่างที่บอกนะครับ ลงเงินที่คุณพร้อมเสียได้ มองว่าชุดนี้เป็นการ sideway ไม่ได้เหมาะกับแบบ คือมันดูยากนะครับ ว่ามันจะไปไม่ไปเนี่ยสำหรับตรงเนี้ยมันถือว่าแบบ คือถ้าจะลงทุนตัวเนี้ย ถ้าเล่นสั้นก็เล่นได้เลยครับ แล้วแต่กลยุทธ์ของคุณหา indicator อะไรเข้ามาช่วยยังได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครหวังรวยเนี่ยก็ ซื้อตามที่คุณ พร้อมเสี่ยงนะครับ ปี 2 ปี 3 ปีอาจจะเห็น 1 บาทกันก็เป็นได้เนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับทางตัว Luna Sea ไม่ได้มีอะไรมาก ก็โซนแนว รับสำคัญที่ไม่ควรจะหลุดก็โซน 0.04 ตัว 7534 ตรงนี้นะครับ ที่มองว่าไม่ควรจะหลุดไปเนาะสำหรับทาง Luna Classic ก็ขอให้มันไม่หลุดลงไปแล้วก็sideway อยู่ในโซนนี้นะครับ ถ้ามีข่าวดีๆเนี่ยอาจจะเกิดการพุ่งได้เหมือนกันนะสำหรับทางตัวนี้ ราคาไทยเนี่ยก็คือโซนแถวๆ0.0031 บาท หรือว่าต่ำลงมาสักหน่อยหนึ่งประมาณ 0.0029 อะไรแถวๆเนี้ยครับที่ไม่ควรจะหลุดนะ ถ้าเรามองในราคาไทยนะครับ มันจะ ค่อนข้างจะคลาดเคลื่อนกันพอสมควรนะสำหรับราคาไทยกับทางของ Binance ตรงนี้เนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตรงนี้ ตุต่อมาครับทาง Optimism นะครับโอ้โหก็ถือว่าปรับตัวลงมาไม่ได้เหนือคาดอะไรมากนะครับ อย่างที่บอกว่าแบบโซนตรงเนี้ยเป็นโซนต้านสำคัญแล้วก็ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมาโซนมาชน เส้น EMA 1 เอ้ย200ของ Time Frame 4 ชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราตีง่ายๆเนี่ยตอนนี้จะเห็นได้ว่าแบบมันติด EMA 50 แล้วก็ไหลลงมาเรื่อยๆ ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าจะมีการ break trend line ขึ้นไปได้เนี่ย ประมาณนี้ปุ๊บ ปุ๊บนะครับนี่ถ้าสมมุติมีการขึ้นทะลุ trend line ตรงนี้ขึ้นไปได้เนี่ยก็จะเป็นสัญญาณดีสัญญาณแรกนะครับแต่ก็ต้องระวังการ fake out แล้วก็เพิ่มลงต่อเช่นเดียวกันเนาะส่วนตัวยังมองว่าถ้าเราที่ดูตรงเนี้ยมันยังมีพื้นที่ให้ลงได้อีกค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ว่าในอีกไม่ช้าเนี่ยน่าจะมีการเด้งได้สักรอบหนึ่งนี่ตรงนี้เห็นไหม จะเห็นว่าจะไม่ถึงโซน 50% กับ 61.8% เลยด้วยซ้ำนะครับมองว่ายังลงได้อีกแต่อาจจะมีการเด้งเป็นถ้าเรามองชุดนี้เป็น 1 อาจจะมีการลง A ขึ้น B แล้วก็ปรับตัวลง C อีกขาหนึ่งก็เป็นได้เช่นเดียวกันนะครับประจวบกับทางที่ทาง RSI เนี่ยก็ถือว่าลงมาต่ำแล้วแต่ยังต่ำไม่สุดนะครับยังไม่สุดเนาะถ้ามันต่ำกว่านี้อีกเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจมากๆแล้วครับก็มองไว้ว่า น่าจะ มีโอกาสเหมือนกันเนาะที่จะเด้งถ้าสมมติ 1.3 ตรงนี้เอาไม่อยู่อย่างเงี้ยก็จะมีโซนตรงนี้ด้วยนะครับประมาณ EMA 200 มองว่าก็น่าจะขึ้นมาเนี่ยโซนแถว 1.3 ดอลลาร์นี่แหละนี่แหละครับสำหรับทางตัว Optimism นะครับที่น่าจะเป็นโซนที่อาจจะลองพิจารณาเก็บของกันดูได้นะครับแต่ยังไงก็ตามก็แล้วแต่กลยุทธ์นะครับอาจจะเก็บของแล้วก็ตั้ง stop loss หรือว่าจะเก็บของถัวเรื่อยๆเนี่ยแล้วแต่นะครับเลือกสักแบบเนาะผมมองว่าถ้าสมมติ management ดีๆเนี่ยขาดทุนก็อาจจะขาดทุนไม่เจ็บแล้วก็ตั้งหลักใหม่ได้นะครับดูราคาไทยให้นิดนึงเนาะสำหรับทางตัวนี้ Optimism นะครับผมก็มองว่าตรงนี้เนี่ยมาชน EMA 200 นะครับไม่ถึงกับชนเนาะแต่ก็ใกล้ๆประมาณ 48 บาทตรงนี้นะครับถ้าสมมติลงมาอีกเนี่ยก็จะมี 2 แนว 46 บาทกับ 38 บาทตรงนี้นะครับที่จะเป็นโซนรับถัดไปของทาง OP ตัวนี้นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะว่าจะเป็นยังไงต่อสำหรับทางตัวนี้ก็มองว่าเป็นตัวหนึ่งที่ ดีดมาค่อนข้างจะแรงพอสมควรเลยนะครับตัวต่อมาครับทาง Matic เนี่ยก็ติด1ดอลลาร์เนี่ยแบบไม่ไปสักทีนะครับก็อย่างที่บอกนะว่าตรงเนี้ยเป็นแนวต้านสำคัญมากๆถ้าผ่านเนี่ยแนวถัดไป 1.15 ดอลลาร์ 40 บาทมีโอกาสถึง RSI เนี่ยก็ยังถือว่าค้างอยู่บนๆเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมีโอกาสเหมือนกันนะครับที่อาจจะเกิดการดิ่งตัวลงมาแต่ทาง squeeze เนี่ยของ Time Frame Day ยังเขียว เขียวอยู่ RSI 4 ชั่วโมงเอ้ยไม่ใช่ RSI squeeze 4 ชั่วโมงเนี่ยเริ่มแดงนิดๆนะครับแต่มันก็แดงสลับเขียวมาแล้วนะครับก็บ่งบอกถึงว่าตอนนี้มันแบบ ขึ้นไม่แรงนะครับปรับตัวค่อนข้างจะ นิ่งๆครับเรียกได้ว่านิ่งๆเลยเนาะ RSI เป็นยังไงบ้างครับ RSI เนี่ยก็ถือได้ว่า ปุ๊บมันก็สูงไหม ถือได้ว่ายังแบบเขาเรียกว่ายังไงดีมันยังลงได้อีกอะเนาะถ้ามองตรงเนี้ยอย่าไปดูดีกว่าสำหรับช่วงนี้นะ RSI ไม่ได้ชัดเจนมาก ของ time frame 4 ชั่วโมงนะครับแต่เราตรงเนี้ยเราจะเห็นว่ามันมี trend line เกิดขึ้นเหมือนกันนะเป็น trend line ที่คอยกดราคาอยู่เนี่ยประมาณนี้เห็นไหมก็ถือว่ามีโอกาสเหมือนกันนะครับที่มันอาจจะเกิดการปรับตัวย่อลงมาถ้าสมมุติว่าเกิดการแหก trend line ด้านล่างนี้ลงมานะครับเนี่ยเป็นกรณีประมาณนี้ไหลซึ่งเวทอีกแล้วนะครับก็ถือว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันยังไงก็ตามก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีนะสำหรับทางตัว Matic ก็ขึ้นมาค่อนข้างจะสูงแล้วแต่ถ้าสามารถทะลุขึ้นไปได้เนี่ย 1.15 ดอลลาร์ 40 บาทตัวเนี้ยอาจจะมีสิทธิ์ได้เห็นกันสำหรับ Matic Network มองลงไว้ก่อนก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับโซนแนวรับเนี่ยจะอยู่แถวๆ20 กว่าบาทนะครับประมาณ 0.67 0.8 58 52 นะครับแต่ก็ไม่ได้ชัวร์มากเนาะต้องมารอดูอีกทีเนี่ยว่ามันลงยังไงอาการการลงเป็นยังไงนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับทาง Matic ตัวมา Dogecoin ก็หลังจากทะลุตรงนี้ลงไปก็ถือว่าตามสูตรมากๆนะครับได้เล่นตัวเนี้ยมันต้องกำไรนะผมมองว่าเพราะว่าขึ้นปุ๊บ test trend line หนึ่งทีแล้วก็ไปต่อถือว่า เรียกได้ว่าสวยงามมากๆกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับทางตัว Dogecoin ก็มองไว้แล้วนะครับว่าน่าจะขึ้นได้ ตอนนี้ถือว่าขึ้นได้ค่อนข้างจะดีพอสมควร4ชั่วโมงเนี่ยก็โซน overbought แล้วเนาะ time frame day เป็นยังไงบ้างครับ day เนี่ยก็ใกล้จะ overbought เช่นเดียวกันนะครับต้อง ระวังให้ดีนะครับมีโอกาสสูงเหมือนกันเนาะที่จะไม่ถึงโซน 0.1 ดอลลาร์หรือประมาณ 3.5 บาทตรงเนี้ยอาจจะมีการหมดแรงไปก่อนระหว่างทาง ถ้าสมมติไม่ถึงตรงเนี้ยก็มีเส้น EMA 200 time frame day ตรงนี้อีกนะครับประมาณ 0. จริงๆก็ประมาณ 0.1 3.5 บาทตรงนี้เลยเนาะเป็นโซนเนี้ยผมมองว่าถ้าให้ดีเนี่ยควรจะขึ้นมาถึงโซนนี้นะ ถ้าขึ้นมาได้นะครับถ้าขึ้นมาไม่ถึงก็ แล้วแต่เนาะสำหรับทางหมาน้อย Dogecoin ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราดูแนวต้านดีไหมเห็นอะไรบ้างไหมเนี่ย แนวต้านที่มันจะเป็นก่อนตรงนั้นนะครับ จริงเนี่ยแทบไม่ค่อยมีเลยเนาะตรงนี้เนี่ยเจอแนวต้านแล้วก็เหมือนมาชนอยู่แล้ว แทบจะไม่มีแนวต้านเลยนะสำหรับทางซ้ายตรงนี้นะครับตรงนี้อาจจะมีในบริเวณนี้นิดนึงนะครับเป็นโซนแรกตรงนี้ประมาณนี้ ว่า 0.95 ตรงเนี้ยถือว่าเป็นโซนหนึ่งที่อาจจะถ้าสมมติว่าแรงมันหมดจริงๆนะครับเนื่องจาก RSI เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างจะสูงแล้วเนี่ยโซน 0.95 ตรงเนี้ยอาจจะเป็นโซนแรกก่อนนะครับที่อาจจะมีโอกาสขึ้นมาถึงค่อนข้างจะสูงมากๆนะครับใครได้รันมาจากด้านล่างตรงนี้เป็นยังไงบ้าง เอาเป็นว่าถ้าสมมติได้ซื้อตอน test นะครับ retest กรอบตรงนี้ขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ได้ ประมาณ 15-16% นะครับถ้าเล่น future คูณ5คูณอะไรก็ถือว่าจุกๆอยู่เหมือนกันเนาะก็รอดูแล้วกันนะครับยังไงก็ตามอาจจะไม่ถึงโซนพวกนี้ก็ได้แต่มองว่า2โซนเนี่ย3โซนนี้สิ เป็นโซนราคาที่ควรจะขึ้นมาถึงนะครับโซนเนี้ยควรจะทะลุให้ได้และขึ้นมาโซนสัก 0.1 ดอลลาร์หรือ 3.5 บาทให้ได้นะถ้าดีเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทางตัว Dogecoin ขอให้มีแรงพอที่จะขึ้นไปถึงแล้วกันนะครับประมาณนี้นะ Dogecoin ตัวนี้ ต่อมาครับทางตัวเนี่ยก็เกิดการแหก trend line ลงมาแล้วใช่ไหมก็ถือว่าเป็นการ สัญญาณแรกที่อาจจะเป็นการพักตัวย่อก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าไม่น่าจำเป็นที่จะต้องลงลึกเสมอไปอาจจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อเนี่ยก็เป็นได้เหมือนกันตอนนี้4ชั่วโมงเนี่ยยังมองว่าไหลลงได้อีกสักนิดนะครับน่าจะมีการไหลลงต่ออีกสักนิดแน่ๆนะสำหรับทางตัวเนี่ยตรงนี้ time frame day ล่ะ ถือว่าใกล้แล้วนะครับใกล้โซน overbought แล้วมัน overbought ไปนิดๆแล้วครับก็ถือว่าจะปรับตัวลงเลยตรงนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะต้องรอดูกันต่อแล้วกันนะครับตรงนี้ก็แหกมา EMA 20 แหกลงมาปุ๊บ EMA 50 แหกลงมาแล้วเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสเหมือนกันครับที่มันน่าจะเป็น ปรับตัวลงก่อนเนาะสำหรับทางตรงนี้ใครอยากเปิด short ใครอยากเปิดอะไรก็ตั้ง stop loss นะครับ high เดิม 6.112 ดอลลาร์นะครับไม่ได้ยากอะไรเนาะสำหรับทางตรงนี้ถามว่าเปิดแนวรับตรงไหนได้บ้างก็ฟิโบนัชชีเนาะช่วยได้ทุกอย่างนะครับตรงนี้ ปุ๊บกลางขึ้นไป ถ้าเรามองว่าตรงนี้คือจุดสูงสุดแล้วนะครับก็จะเป็นโซนแถวๆเนี้ย 4.5 ดอลลาร์ถึงประมาณ 4.2 ดอลลาร์เป็น 2 โซนแรกๆที่มองไว้นะครับว่ามันรับได้แต่ว่าต้องรอดูอาการการลงด้วยเนาะเพราะว่าบางทีลงแรงเนี่ย เอาไม่อยู่หรอกครับฟิโบนัชชีเนี่ยตลาด crash ตลาดอะไรโอ้โหรับไม่อยู่ครับ low เดิมก็เอาไม่อยู่ด้วยซ้ำไปนะก็ต้องรอดูแล้วก็ระมัดระวังกันให้ดีแล้วกันนะครับสำหรับทางตรงนี้มองว่าเอาเป็นว่าระยะสั้น4 ชั่วโมงเนี่ยน่าจะยังลงได้อีกสักนิดหนึ่งไม่ก็ sideway อีกสักนิดหนึ่งนะครับรอ RSI เนี่ยต่ำลงมาก่อนสักหน่อยหนึ่งประมาณนี้นะครับสำหรับทางตัวเนี้ยมองว่า ใกล้มากแล้วครับที่อาจจะต้องเกิดการพักตัวใหญ่ๆก่อนเนาะดูราคาไทยนิดนึงแล้วกันครับ ราคาไทยนิดนึงตอนนี้มันไม่มีเปิด short เนาะตอนนี้ high อยู่กี่บาทได้ high อยู่ที่ประมาณ213 บาทครับแต่ว่าไม่มีเปิด short ก็ทำอะไรไม่ได้เนาะเรากางฟิโบนัชชีหาแนวรับดีกว่าครับ ก็ถ้ากางแต่ฟิโบนัชชีไม่อิงนิยายไม่อิงอะไรนะครับก็จะได้แนวรับอยู่ที่โซนประมาณ150 บาทนิด140 บาทถึง150 บาทนะครับก็ลองพิจารณากันดูได้เนาะสำหรับทางตรงนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับทางตัวเนี่ย USDT ต่อมาครับทางตัวซิกเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะนิ่งมากๆปรับตัวแบบ slow life นะครับถ้าเราเล่นจาก trend line ล่างตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้ 20% เอาจริงก็ไม่ได้นิ่งเนาะแต่เนื่องจากมันไม่มีไอ้นั้นอะไม่มี future ครับมันก็ปรับตัวเรียกได้ว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะสำหรับทางตัวนี้ก็ตรงนี้มีการ break trend line ขึ้นไปมีการลงมา test 1รอบแล้วก็มีการเด้งขึ้นไปต่อนะครับแต่ปัจจุบันถือว่า volume แทบจะไม่เข้าเนาะไม่เห็น volume เลยนะครับเห็นด้านล่าง volume โอ้โหแทบจะไม่มีนะครับมองว่ามันแบบ คือมันแทบจะไม่มีข่าวเลยแหละช่วงนี้สำหรับทางตัวซิกนะครับค่อนข้างจะนิ่งมากๆแล้วก็พวกเหรียญไทยตอนเนี้ยมัน นิ่งกันทุกตัวครับมันไม่ได้มีครับหรือว่าตัวอะไรที่ดีดกระโดดทำให้เป็นกระแสทำให้มันปลุกปั่นไปได้เนาะอย่างนั้นก็ตามตัวนี้ถ้าระยะสั้นถือว่า ยังไม่มีอะไรมากนะครับถ้าจะขึ้นไปได้จริงเนี่ยสมมติแรงพอเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ชนแนวต้านตรงนี้ด้วย 2.8 บาทเนี่ยถ้าขึ้นได้อีกทะลุอีกเนี่ยก็มีตรงนี้ครับประมาณ 2.93 บาท ประมาณ3บาท 2.9 บาทตรงนั้นอีกนะครับเป็นแนวต้านถัดไปก็มองว่า ถ้ายังขึ้นไม่ได้มีข่าวอะไรเนี่ยขึ้นยากมากๆนะครับควรจะ sideway ไปก่อนเพื่อที่จะ สะสมพลังน่าจะดีที่สุดนะครับถ้าจะขึ้นไปเลยเนี่ยขึ้นได้ไม่ไกลแน่ๆเนาะถ้าจริงตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ RSI ก็ขึ้นไม่สูงมาก4ชั่วโมงเป็นยังไงบ้างก็กำลังจะดิ่งถึงโซน oversold แล้วนะครับถ้าดิ่งลงมาถึงโซน oversold เนี่ยอาจจะเกิดการเด้งได้เหมือนกันนะสำหรับสายเล่นสั้นนะครับถ้าเราถอยมาสักนิดนึงมาดูภาพรวมใหญ่ๆเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าอะไรบ้างครับ ตรงนี้ สองโซนตรงนี้จะเป็นโซน support ถัดไปที่ค่อนข้างจะสำคัญนะครับเนี่ยแถวนี้ ปุ๊บแล้วก็จะมีโซนตรงนี้ ปุ๊บนะครับนี่เราจะเห็นได้ว่าถ้าสมมุติว่าเกิดกรณีที่มัน crash จริงๆทุบลงมาอีกสักรอบนึงเนี่ยครับทางตัวซิกเนี่ยยังมีโซน 1.5 บาท โซนนี้เป็นโซนถัดไปที่รับได้แล้วก็มีโอกาสที่จะอยู่พอสมควรนะครับประมาณ 1.5 บาทต่ำลงมาสักนิดนึง ปุ๊บตรงนี้ 1.5 บาทนะครับถือว่าเป็นโซนถัดไปที่รับได้แล้วก็อีกโซนเนี่ยก็จะเป็นโซนแถวบาทนึงละ ซึ่งตรงนี้ผมมองว่ายังมีพื้นที่ให้ลงเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับถ้าสมมติว่ามันตลาด crash ต่อเนี่ยทางตัว SIX ก็จะไม่เสียทรงเนี่ยถือว่าลงได้เยอะมากๆก็เลย มองว่าภาพรวมใหญ่ๆเนี่ยถือว่ายังไม่ได้เสียหายอะไรมากเนาะสำหรับทางตัว SIX ตัวนี้แต่ว่าภาพรวมสั้นๆตอนนี้ถ้าจะให้มองขึ้นเลยเนี่ยค่อนข้างจะยากพอสมควรนะครับคือมันไม่มี pattern อะไรที่เราจับต้องได้เลย เหมาะกับการแบบ มั่นใจตัวโปรเจกต์แล้วก็ทยอยเก็บทยอยเก็บมากกว่านะครับแล้วก็พวกสายเล่นสั้นเนี่ยก็แล้วแต่กลยุทธ์เลยเนาะสำหรับทางตรงนี้ภาพรวมใหญ่ยังถือว่าดีมากๆนะครับขอให้มีการ sideway แล้วก็รอข่าวแล้วกันถ้ามีข่าวดันมีข่าวอะไรเนี่ยถ้ามีข่าวที่ผมรู้นะครับบางทีอาจจะไม่รู้ก็ได้เนาะอาจจะมาอัปเดตให้เนาะถ้ามีข่าวอะไรที่น่าสนใจสำหรับทางตัว SIX มาเนี่ยจะพยายามอัปเดตให้นะครับแต่ถ้าไม่รู้เนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับทางตัว SIX สรุปสั้นๆก็คือแบบ ภาพรวมระยะสั้นยังถือว่านิ่งอยู่ไม่ได้มีอะไรชัดมากนะครับถ้าสามารถทะลุ high เดิมไปได้เนี่ยก็แนวต้านถัดไปจะอยู่ที่ประมาณ 2.9 ถึง 3 บาทก่อนนะครับสำหรับทางตัว SIX ส่วนถ้าสมมติภาพรวมใหญ่ๆเนี่ยเกิดการ crash ลงมาอีกเนี่ยก็ยังมี2แนวรับสำคัญ 1.5 1 บาทตรงนี้ยังถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรมากขนาดนั้นนะถ้ามองในเชิงกราฟนะครับประมาณนี้นะสำหรับทางตัว SIX ต่อมาครับทาง AAVE ครับ AAVE เนี่ยก็ถือว่าแบบ คือถ้าเรามองเนี้ยมันก็มองได้เนาะหรือจะมองว่าจบแล้วมันก็ มองได้เลยกันครับแต่เรามองงี้ดีกว่ามองง่ายดีถ้าเรามองประมาณนี้นะครับเส้น trend line บนกดแล้วก็มีเส้น trend line ล่าง ดันขึ้นไป นี่ก็จะเห็นได้ว่าเป็นอีก pattern หนึ่งที่เหมือนกับทางตัว BTC แล้วก็ ตัวอะไรนะก่อนอันนี้จำไม่ได้แล้วก็โอเคครับก็ถือว่าต้องระวังให้ดีแล้วกันในกรณีที่เกิดการ break trend line ลงมานะครับอาจจะเกิดการดิ่งของราคาได้เลยเนื่องจากเนี่ยปรับตัวลงมาจากล่างสุด 45 ดอลลาร์เนี่ย มองว่าเยอะมากนะครับ 100% 150 เยอะไหมเยอะมากๆนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นโซนแนวต้านสำคัญแล้วครับเนี่ยเห็นไหมโซนตรงนี้ เป็นโซนต้านสำคัญครับ113ที่ผมทำเอาไว้เนี่ยมีการทะลุขึ้นไปนิดนึงด้วยนะครับถ้าทะลุขึ้นไปได้อีกเนี่ยก็ตรงนี้อีก120 ดอลลาร์128 ดอลลาร์แล้วเนี่ยเส้น EMA 200 คือเส้น EMA เนี่ยมันใช้ได้บ่อยมากๆนะสำหรับช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวต้านหนึ่งที่อาจจะต้องพิจารณากันหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดการแหกลงมาก็นั่นแหละครับรอดูแล้วกันว่าจะรับตรงไหนต่อ RSI 4 ชั่วโมงเนี่ยก็ทรงๆนะครับมันอยู่ในกรอบประมาณเนี้ยคือถ้าอยู่ในพวก pattern เนี่ยก็จะทรงๆประมาณนี้แหละครับถามว่า day ล่ะก็ถือว่าสูงมากๆนะครับมีโอกาสแล้วกันที่ใกล้ๆเนี่ยน่าจะเกิดการย่อครับแต่ก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ตัว Bitcoin นะว่ามันจะพักตัวเมื่อไหร่นะครับถ้า Bitcoin ไปต่อเนี่ย RSI ตรงนี้โอ้โหบางทีค้างอยู่โอ้โห overbought ค้างเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ถ้าเรามองใน ปกตินะครับน่าจะใกล้ๆแล้วครับที่จะต้องย่อลงไปเนาะ ต่อมาครับทางตัว F ครับตัว F ก็ไม่มีอะไร ตัว F ไม่มีอะไร เป็นตัวหนึ่งที่แบบเล่นง่ายนะครับ ผมเล่นไม่ได้เสียอะไรมาก ไม่ได้ลากกิน stop loss ด้วยถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่ารักทีเดียวนะครับสำหรับทางตัวนี้เนี่ย ก็หลังจากเข้ามากรอบตรงนี้ก็อยู่ในกรอบจริงๆนะครับ ไม่ผ่านด้วย ซึ่งตอนแรกเนี่ยนึกว่าถ้าสมมติเป็น 3 จริงเนี่ยจะขึ้นได้สักตรงนี้ขึ้นไม่ได้นะครับ ก็โอเค ตอนนี้เกิดการปรับตัวย่อลงมาแล้ว ที่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรไหมถามว่าเยอะไหมผมมองว่าถือว่าเยอะพอสมควรนะครับสำหรับทางตัวนี้ การฟิโบนัชชีจากที่เรามองด้านล่างตัวนี้ดีกว่า ก็จะมีโซนเนี่ย 0.56 ดอลลาร์ถึง 5.5 ดอลลาร์เนี่ยก็ถือว่าถึงแล้วนะสองโซนตรงนี้ก็อาจจะพอรับได้นะครับ แต่ก็ไม่รับประกันนะว่าจะเอาอยู่ลากจากล่างนะถ้าลากจากล่างปุ๊บลงมา เนี่ยก็จะเป็นโซนแถวๆ5.4 ดอลลาร์ถึงโซนประมาณ 5 ดอลลาร์ตรงนี้นะครับ ก็รอดูกันได้นะครับ มองว่าถ้าสมมติตรงนี้เป็น 3 จริงๆ ลง 4 เนี่ยก็ไม่ควรจะฉลับตรง 5.4 ดอลลาร์เนาะ อย่างไรก็ตามตรงนี้ปล่อยให้มันย่อก่อนนะกันนะครับ RSI 4 ชั่วโมงใกล้จะ oversold แล้วแต่ยังไม่ oversold ยังเหมือนกับ แต่มันก็ time frame day ก็ยังมีพื้นที่ลงอีกนะครับยังไงก็ตามผมมองว่าเท่าที่ดูเนี่ยปรับตัวลงมาเนี่ยน่าจะได้อีกสักหน่อยก่อนที่จะมีการนิ่งขึ้นเหมือนกันนะสำหรับทางตัว F ตรงนี้ก็ต้อง รอดูแล้วกันนะครับ มองว่าไม่มีอะไรมากตามแผนตอนนี้ยังโซนรับให้ 3 แนวนี้ไปก่อน 4.8 5.4 6 ดอลลาร์นะครับ แล้วแต่จะรับแล้วแต่กลยุทธ์กันไปเนาะสำหรับทางตัว F น่าจะยังมีโอกาสไปต่ออยู่เหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีแผนอะไรปรับเปลี่ยนเนี่ยค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับ จุดมาครับทาง Filecoin ก็ ตัวเนี่ยที่ผมมองว่าแบบเคยทำตรงนู้นนะครับ ที่มองว่าลงมาเนี่ย เยอะมากๆ แล้วก็แบบ คือมันแบบ นั่นแหละเนาะ คือลงมาเยอะขนาดนี้เนี่ยเป็นโซนที่แบบรับได้หมดเลยอะ่ะ คือเป็นโซนแนวต้านสำคัญเลยถ้ามันดีดขึ้นมาจริงๆเนี่ยคือมันดีดแรงได้มากๆเลยครับ คือแบบ ยิ่งลงเยอะเนี่ย ตอนมันดีดเนี่ยถ้ามันมีข่าวมีอะไรเนี่ย มันดีดเยอะได้มากๆนะครับแต่ถามว่าส่วนตัวได้เก็บไหมก็ไม่ได้เก็บนะครับ มันขึ้นมาแบบ เหนือความคาดหมายสักนิดนึงนะครับ เราจะมองประมาณนี้ได้ไหมก็อาจจะมองได้เหมือนกันเนาะสำหรับทางตัว Filecoin หรือจะมองว่าจบแล้วก็ได้เหมือนกันครับแต่ถ้าเราไม่ต้องดูอะไร ไม่คิดอะไรมากครับ ตรงเนี้ยเห็นได้เลยนะครับว่าเป็นช่วงของมหกรรมการ sideway อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เราอาจจะกดเส้น trend line ตรงประมาณนี้ก็ได้นะครับ นี่ประมาณนี้ปุ๊บ ลายนี้ปั๊บ นี่โอเค มองเส้นละ ถ้าสมมติจะเล่นตรงเนี้ย มองประมาณนี้หลักไว้ก่อน ถ้าสมมติมันเบรกแล้วมันไปเนี่ยโอเค ได้ไป ถ้ามันเบรกแล้วมัน sideway ยาวก็ นั่นแหละครับ มองผิดนะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงของการ sideway นะครับ รอเลือกทิศเลือกทางแน่ๆครับ ผมก็รอดูกันได้นะครับ ว่ามันจะไปทางไหน ถ้าไปต่อเนี่ย ถ้ามันเบรกขึ้นนะ ผมมองว่าซื้อเก็บสักไม้ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะ แต่ก็ stop loss ตรงเนี้ย low เดิมมันประมาณเท่าไหร่อะ 7.66 ดอลลาร์นะครับ ถ้าสมมติมันเบรกขึ้นไปเนาะ แล้วก็อยาก stop loss หรือจะ stop loss สูงกว่านี้เนี่ยก็ได้แล้วแต่กลยุทธ์เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่มี pattern ให้เล่น แล้วก็ถ้ามันปรับตัวขึ้นจริงๆเนี่ย ถือว่าปรับตัวได้แบบแรงพอสมควรนะครับ ดูจากล่างสุดขึ้นมาตรงนี้สิ 140 140 กว่า เปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 1.4x นะครับก็ถือว่าเยอะนะครับไม่ได้น้อยขนาดนั้นก็ต้องรอดูแล้วกันนี่ยังถือว่าขึ้นแบบเบเบอยู่นะครับถ้าขึ้นแรงมากๆเนี่ย 500 600%ก็เป็นไปได้เนาะแต่ตอนนี้ก็ถือว่านิ่งๆเงียบๆนะครับไม่ได้มีอะไรมากสำหรับทางตัวนี้ ตัวต่อมาครับทางชิบะอินุเนาะแล้วก็เป็นตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับเป็นตัวเนี่ยที่แบบ ไม่ได้ดูแล้วก็ขึ้นมาละ ไม่รู้ขึ้นมายังไง ตอนนี้ดูแค่ว่าแนวต้านมีตรงไหนบ้างแล้วกันนะครับตอนนี้ถ้าเรามองจริงเนี่ยถือว่าขึ้นมาเนี่ยถึงโซนนี้ครับเป็นโซนประมาณ EMA 200 มาทิ่มๆอยู่นะครับแล้วก็เนี่ยเป็นโซนแนวต้านฝั่งนี้เห็นไหม เนี่ยอันนี้เป๊ะนะครับปุ๊บถือว่าเป็นโซนหนึ่งที่เป็นโซนต้านถือว่าเรียกได้ว่าสำคัญมากๆแล้วกันนะครับโซนหนึ่งของทางตัวชิบะอินุนะครับก็ถือว่าโอเคขึ้นมาชนละตรงนี้ดู RSI นิดหนึ่งครับ RSI เนี่ยก็ overbought แล้วนะครับสำหรับ time frame day time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยก็ overbought แล้วนะครับแต่ยังไม่เกิด bearish divergence นะครับอาจจะมีการเด้งขึ้นอีกก็เป็นได้เหมือนกันนะสำหรับทางตัวชิบะเลื่อนมาดูทางขวานิดนึงครับเราจะเห็นได้ว่าถ้าสมมติมันทะลุขึ้นมาได้นะครับโซนแนวต้านสำคัญถัดไปเนี่ยไม่ต้องเดาครับผมเป็นโซน 0.04 ตัว 2 ดอลลาร์แน่ๆนะครับถ้าขึ้นมาเนี่ยถือว่าเยอะไหม ถ้าสมมติซื้อยอดตรงนี้นะ ขึ้นนี่ก็มา 12% นะครับถ้าขึ้นจากราคาปัจจุบันลาก็ ประมาณ 26% ถามว่าไล่ราคาคุ้มไหมผมมองว่าแบบ ไม่ค่อยดีตรงนี้ถ้ามันไม่ได้มีการ sideway อะไรก่อนเนี่ยถือว่าไล่ราคาตัวเนี้ยเล่นยากนิดนึงแล้วกันนะครับแต่มันแล้วแต่เนาะบางทีแบบ จะบอกว่าไม่ให้ซื้อมันก็แล้วแต่กลยุทธ์ของแต่ละคนนะครับแต่ถ้าสมมติมองเนี่ยมอง risk reward เนี่ยมันค่อนข้างจะเสี่ยงนิดนึงแต่ถามว่าถ้าคุณเชื่อว่ามันจะขึ้นก็ไม่มีใครห้ามอะไรคุณได้นะครับสำหรับทางตรงนี้มองประมาณนี้แล้วกันครับถือว่าขึ้นมาชนแนวต้านสำคัญแนวแรกแล้วครับก็มีการ overbought อะไรแล้วนะครับผมแต่ว่ายังไม่เกิด bearish divergence อาจจะมีการเด้งขึ้นได้อีกรอบ2รอบเหมือนกันถ้าสามารถทะลุโซน 0.04 ตัว 1797 ดอลลาร์หรือว่า high เดิมไปได้เนี่ยโซนแนวต้านสำคัญถัดไปนะครับจะอยู่ที่โซน 0.04 ตัว 2 ดอลลาร์อาจจะขึ้นมาถึงก็เป็นได้นะครับมองว่าถ้าขึ้นมาถึงเนี่ยคือชน และต้องย่อแน่ๆนะครับนะสำหรับทางตัวชิบะอินุถ้ามันทะลุไปยิงเนี่ยก็เวอร์แล้วครับแต่ถ้ามันขึ้นมาไม่ถึงหมดแรงระหว่างทางเนี่ยแล้วแต่หน้างานเลยนะครับตรงนี้เราดูสัญญาณ RSI เราดู indicator ที่คุณใช้กันแล้วกันครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ถ้าหากว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ